เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับอยู่กับแบบบัตนะครับผมวันนี้เรามา solo rank ใน 114 ดาวกับ Kahlii เม็ดม่วงของผมนะครับผมคือตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยติดอยู่ใน1 Kahlii top 10 ของเซิร์ฟเวอร์นะครับผมและมันจะรีเม็ดส้มตอนปีใหม่นี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมีเวลาอยู่อีกไม่กี่วันในการที่จะแบบว่าให้ Kahlii ผมเนี่ยอยู่ใน1ใน10นะครับแล้วก็ปีใหม่ปุ๊บจะได้เม็ดส้มมานะครับผม ก็ Kahlii เนี่ยตอนแรกผมไม่ได้หวังว่าผมจะติดเม็ดส้มอะไรนะครับแต่คืออยู่ๆมันก็บอกว่าผมติดเม็ดม่วง1ใน10นะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวมาดูแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงนะเกมนี้เนี่ยฝั่งตรงข้าม เขาหยิบเตี่ยวเซียนมานะครับผม แล้วก็มีแก๊กด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยต้องเล่น mage ตัวที่แบบระยะไกลหน่อยนะครับ ก็ Kahlii ถือว่ามาเก็บแต้มเลยแล้วกันนะครับ มา ช่วงนี้ตัวเลนฟาร์มก็มาแรงนะครับผม เอาอัพผิด เฮ้ยทำไมบูบ๊อบขยับวะเพื่อน โอ้โหลิโป้อยู่แม่งเอ้ยผมมี ulti อีก โอ้โหตายว่ะ มีน่า โอ้โหมีน่าขอบคุณจัดๆครับผมโอ้โห thank you very much <laughs> ผมเกือบแหก ulti ก็ยังไม่มีอัพผิดอีกนะครับนี่แหละเขาเรียกว่า Kahlii เม็ดม่วงก็พลาดกันได้ คือถ้าสมมุติว่าคนอื่นไม่เก็บแต้มเร็วเนี่ยผมก็น่าจะเม็ดส้ม Kahlii ในปีใหม่นี้นะครับผม จะได้แบบว่าเม็ดส้มตัวที่2ไปเลยนะครับ ผมเคยเม็ดส้มยอมไปแล้ว ulti ไม่มีป่ะเพื่อน โคตรขอโทษเลยจริงๆโอ้โหทางแคบอย่างนี้โคตรอยากมี ulti เลยโอ้โห โอ้ขอโทษเลยว่ะทีม มีใครมาไหมผมมี ulti แล้วนะครับ ลิโป้ลิโป้ เดี๋ยวเราต้องดักไปก่อนนะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเขาก็เล่นดักเหมือนกันนะเตียวเซียนกับแก๊กนี่คือเป็น combo ที่รู้กันอยู่แล้วนะครับ เตียวเซียนหายนะ ยิงไปเตียวเซียนอยู่ในหญ้าเรายิงเราเอา1ศพเตียวเซียน เรียบร้อย2ศพว่ะเอาแล้วไง มาแล้วครับ Kahlii พังงานแล้วครับ เดี๋ยวผมต้องเช็คนี่ก่อนนะ แหมนึกว่าลิโป้มันมาแอบนะครับ ตอนนี้เรา2ศพเนาะเรายืนห่างๆอย่างห่วงๆนะครับผมเล่น Kahlii ไม่ต้องใจร้อนนะครับ ยังไงเราก็ทำ damage ได้ ผมจะแพ้เกมนี้ไม่ได้ผมจะต้องได้แต้มเอาไปเป็น Kahlii เม็ดส้ม ลิโป้มาไหมลิโป้มาไหม ลิโป้มาว่ะ ลิโป้มันยังไงวะเนี่ย รู้สึกว่ามันชอบเวทป่าแล้วนะลิโป้เนี่ย มาช่วยเพื่อนดีกว่าครับโอ้โหไอลิโป้หมั่นไส้มันว่ะ ผมบอกเลยเดี๋ยวมันต้องเจอผมว่ะไอลิโป้ตัวนี้แม่งชอบดักชิปเป่งเลยครับ ว่าโอ้โหแช่คู่อีกเดี๋ยวเซียนโอ้โหตายหมด
Your tower has been destroyed.
เดี๋ยวเซียนนี่ก็ ไม่ค่อยโผล่ map เลยนะครับ ผมต้องเล่น safe safe นะ ผมจะเล่นแบบว่าเล่นแบบตั้งใจนะครับโอ้โห ulti โคตรสวย
An enemy has been defeated.
เอลิโป้เดี๋ยวเจอกัน รอแป๊บรอมีของแป๊บนะครับ บูมันเกิดนะครับผม แต่เรายืนกับมิน่าดีกว่านะครับ ยิงไป ยิงต่อเลือดไป เตียวเซียนอยู่แถวนี้ นี่ไงว่าและมีเสียงก็แสดงว่ามีคนอยู่นะครับ เตียวเซียนคนนี้แอบตลอดเลย โอ้โหดึงสวยเหรอดึงสวยแต่เราก็วางบ่อสวยมาไอริโป้ทางแคบๆอย่างนี้พี่ขอยิงเต็ม max เต็มโอ้โหมันแช่แข็งว่ะ ขอยิงเต็ม max ไปหน่อยเพื่อนล้ำหน่อยดิดูโอ้โหฟอร์เรนติตู นี่ผมวางบ่อไปแล้ว โอเค แบ็กตายนะครับ
An enemy has been defeated.
ดูเหมือนว่าตรงกลางเราลาวิวมันเนียน ผมว่าผมน่าจะได้ล่างเลยนะครับเพราะว่าฝั่งเขาอยู่กลาง3นะครับผม เกมนี้ผมก็ตั้งใจเล่นหน่อยนะ <laughs> จะเอาแต้มนะครับ
Your team has destroyed a tower.
มาไหมทาจิ โอ้โหมันสับอันตีเลยว่ะผมก็ไม่อยู่ดิครับ แครี่ไหวเปล่าผมมีหน้าถามนะครับ ไม่น่าไหวแล้วมั้งเพื่อน เดี๋ยวต่อไปผมจะออกเป็นบูมสติ๊กนะครับผม มาเดเตียวเซียนผมบอกเลยว่ากรอกของเองไม่มีประโยชน์อะไรกับกระสุน90นัด <laughs> ยิ่งแรงสูงนี่เขาก็ต้องเล่น safe มากขึ้นนะครับ Kahliiก็คือได้เน้นในการต่อเลือดนะ มีหน้ามันยังไม่มีบัวเพื่อนเฮ้ยมันตีนี่อยู่เพื่อนมันตีนี่อยู่ มันตีนี่อยู่ไวโอเลตเอามาได้อยู่ในบ่อใช่ไหมไวโอเลตมาดิครับผมยิงหัวแตกมาแล้วเอาดิ ไวโอเลตน่าจะ low อยู่นะครับ ไม่มีใครมาแย่งเลยเหรอเพื่อน โอ้โหทีมงาน ไปผมไปแล้วไม่มี mana แล้วเพื่อน <laughs> เฮ้ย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 เดี๋ยวผมรอเก็บ mana หลังป้องกัน เมื่อกี้ไม่มีใครมาช่วยเราแย่งมังกรเลยเนี่ย เดี๋ยวเซียนอยู่ย่าบน
Your team has destroyed a tower.
โอ้ฟิกสวย เอาเด ไวโอแตกไปหนึ่งทีลีโป้ผมก็ยิงไปโอ้โหเตียวเซียนมาเลยครับผมว่าทางงานนี้ผมยืนห่างๆอย่างห่วงๆ <laughs> เล่น Kahlii นี่ไม่จำเป็นต้องไปยืนล้ำนะครับ ตีเรียบร้อยหนึ่งศพมาแล้ว Kahlii ตีทีหนึ่งนี่ไง เอาแล้วไงผม4ศพผมยิง Kahlii อนาคตเม็ดส้มต้องเป็นผมคนนึงละเอา คือผมไม่มั่นใจนะครับว่ามันต้องติด1ใน5หรือว่า1ใน10นะครับเม็ดส้มเนี่ย เพราะว่า ผมก็ไม่ได้เป็นสายเก็บเม็ดส้มนะครับแต่ patch เนี้ย Kahlii มันเก่งแล้วผมก็เล่นบ่อยนะครับจนแบบอยู่ๆมันก็ ติดระดับประเทศไปนะครับ ยิงไปเรื่อยๆยิงไปเวลเลตโดนเกี่ยว หนึ่งทีก็ตายครับผมเอาแล้วไง Kahlii มาแล้วไงมันคือเวลาของ Kahlii แบบเพื่อนๆ ผมขอบู ผมจะได้ยิงให้มันรัวๆลุยต่อเลยเพื่อน เดี๋ยวเสี้ยนหายนะครับแก๊กหาย ไม่ค่อยอยากเดินใกล้ๆพุ่มนะครับ มาเด ยิงเคลียร์เกาะก่อนเลยเตี๋ยวเซียน ฝั่งตรงข้ามเริ่มออกทอยกันหมดแล้วนะ ต้องให้มิน่าเดินนำนะครับคือตัวผมเนี่ยมัน ห้ามตายนะครับ ถ้าตาย damage ขาดไปเยอะนะทีมเรา เตี๋ยวเซียนบนแก๊กบนนะครับ ลิโป้หาย หมดเลย
An ally has been defeated.
เอ้ยมีคนอยู่ในย่านนี้เพื่อน เรายิงไปเรายิงไปยิงไปเรื่อยๆยิงนิดยิงหน่อยผมก็ยิง <laughs> อย่าให้มันเลือดเต็มพอ นี่เห็นไหมผมยืน safe มากเลยนะครับ ผมจะแบบว่าไม่ยืนล้ำมีหน้าเลยนะถ้ามีหน้าไม่ล้ำผมก็ไม่ล้ำนะครับ ยิงตัดเลือดไปเอาดิมีใครอยากจะมารับกระสุนเราไหม ผมว่าย่าด้านล่างเต็มโอ้โห มาเลยว่ะโดนแช่ด้วยแบบมีหน้าเรา
An enemy has been defeated.
เรียบร้อยครับ ผมยืนห่างๆรอยิงกันติไปเรื่อยๆนะครับผม มาเวโอยิงตัดเลือดเวโอหน่อย โดนนิดโดนหน่อยผมก็เอา ฮาจิยังไง เนี่ยวิธีเล่น Kahlii นะครับผมแนะนำแล้วนะยืนแบบนี้ก็ได้นะครับผมยืนแค่แบบ รออันติมาแล้วเราก็ยิงนะครับ มีแค่นั้นจริงๆนะครับผมสำหรับ Kahlii ใน patch นี้นะ ถ้ายังไม่โดนปรับเรื่องเวลา ulti เนี่ยก็เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆเพื่อนๆก็ได้ดาวแล้วนะครับ
Your team has destroyed a tower.
เอาเด มา เรายืนห่างๆครับผมยืน safe ๆเลยผมจะเอาแต้ม <laughs> ยังไง ด้านล่าง ผมยิงไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมรอให้คลิปดันก่อนนะครับ เดี๋ยวช่วยนี่ก่อนนะก็ได้เพื่อนมา อย่างน้อยเราก็ได้ skill แรงขึ้น ยิงไปเลย ยิงจ่อๆก็ประมาณ80นัดนะเพราะว่ายังไงมันก็ต้องมีหลุดบ้างนะครับ ตอนนี้ผมใกล้จะได้เดเดมแล้วนะครับผม คือฝั่งตรงข้ามเนี่ยถ้าเขาแบบ เลือดเต็มแล้วเขาไม่โถมมาเขาก็เลือดครึ่งหลอดอยู่ดีนะเพราะว่าผมก็ยิงไปต่อไปเรื่อยๆนะครับเตียวเซียนอยู่ย่านนี้ว่ะ ผมยิงทางแคบผมยิงอย่างเดียวผมยิง <laughs> แล้วก็วางบอลแล้วก็ไปครับผมเอาเดถ้านายไม่บวกตอนเลือดเต็มนายจะเลือดครึ่งหลอดนะ ฟลอเรนติโน่บนนะครับ ลิโป้มาไหมมาไหมลิโป้ มาไหมลิโป้ถ้านายไม่บอกตอนนี้นายครึ่งหลอดฟลอเรนติโน่ดักอยู่เข้าไปล้ำมันเดี๋ยวนี้เข้าไปล้ำมัน อ้าวฟลอเรนติโน่ดักอยู่ด้านบนแล้วไม่เข้าไปแล้วเมื่อกี้ <laughs> อะไรวะเฮ้ย คือฝั่งเราก็ รอจังหวะอยู่นะฝั่งผมก็ยิงต่อเลือดไปเรื่อยๆนะครับ เอาดิสวยผมยิง รัวๆผมยิงห่างๆรออันติมาผมช่วยวางบ่อ ผมอาจจะตีนิดนึง มันมีเกิดใหม่เรียบร้อยตัวแตกเอาเรื่องไงจังหวะนี้เตียวเซียน มาอันติมาแล้วนะครับ เนี่ยผมก็ยิงไปเรื่อยๆนะ โอ้ยป้อมตีผมว่ะโอ้ เนี่ยถ้าสมมติว่าเขาแบบอยู่ๆเขาไม่โถมมาตอนเลือดเต็มเนี่ยเขาก็เลือดครึ่งหลอดตลอดนะครับผม คือกาลีมันสามารถทำได้นะ ในการต่อเลือดแบบนี้นะครับ ผมยิงไปเรื่อยๆไป มันลงอันตีว่ะผมยิง <laughs> น่าจบเกมแล้วมั้งครับ เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวต้องมาดูนะครับว่าแต้มขึ้นกี่แต้มนะเพราะว่า ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดผมว่าผมได้นะเม็ดส้มของกาลีนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ได้แต้มเยอะอยู่นะนี่ได้ MVP มานะครับเล่นกาลี ทำ damage ไป27นะครับผม นี่ก็ได้ MVP มานะครับกาลีเก่งมากนะเอาเตียวเซียนเม็ดส้ม เป็นยังไงครับเจอกาลีอนาคตเม็ดส้มแต้มบวกมา82นะครับผม เตียวเซียนอันดับ2ของประเทศ เล่นกี่เกมเนี่ย เล่น 7,500 เกมเตียวเซียนนาตาย่า 6,500 เกม เล่นอยู่2ตัวนี่หว่า ยังไงก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมหวังว่าปีหน้าผมน่าจะได้ทำคลิปกาลีเม็ดส้มมานะครับอย่างไงก็เจอกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ